ใจชิ้นไหนบอกนะครับ วัตถุธาตุนะครับ อันนี้ เหล็กไหลตาน้ำนะครับเหล็กไหลตาน้ำนะครับ อันนี้ถ้าสวยๆอย่างนี้ก้อนเล็กๆนะแต่มันมี ตัวสวยๆนะอันนี้คือเหล็กไหลเจ้าป่าปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับ อันนี้ เหล็กไหลน้ำนะครับเหล็กไหลมันมีหลายสายพันธุ์นะครับในเหล็กไหลน้ำนะครับ อันนี้ก็เหล็กไหลน้ำอันนี้เหล็กไหลน้ำแต่อันเนี้ยมันเป็น คล้ายๆแบบคกคกน้ำอ่ะ อันนี้เป็นเหล็กไหลเพลินนะครับเหล็กไหลเพลินนะครับ เหล็กไหลเพลินนะครับอันนี้หินเขี้ยวปงขามนะครับหินเขี้ยวปงขามจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีจะเป็นอันนี้หินเขี้ยวปงขามนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับหินเขี้ยวปงขามมันมีเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ชุดนี้ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าผมจะปล่อยผมจะปล่อยชุดตัวสวยๆนะครับ ชุดตัวที่มี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าผมจะปล่อยผมจะปล่อยชุดตัวที่มีชีวิตอย่างนี้นะครับ ตัวตัวถึงแม้มันจะเล็กแต่มันเป็นไข่ปลา แต่มันมีชีวิตนะครับมันมีชีวิตถึงมันจะเล็กนะครับมันมีชีวิตนะครับเนี่ย มันจะงอกได้นะครับ <coughs> แต่พวกนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะต้องไว้กับผมประมาณอีก เป็นปีอะครับมันถึงจะงอกนะครับอันนี้ตัวฐานมันนะครับส่วนใครที่จะเช่าวัตถุ เครื่องรางผมนะครับผมจะแถมตัวนี้นะครับ อันนี้กาฝากนะครับกาฝากกาฝากนะครับกาฝาก กาฝากที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ กาฝากนะครับอันนี้ผ่านการปลูกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของ ป่าเลยนะครับของป่ากาฝากที่ดีต้องมีโค้ดอย่างนี้นะครับต้องมีโค้ดไม้แบบนี้นะครับ และส่วนท่านใดชอบอันนี้ขวานถุงกระเป๋าเงินผมนะครับอันนี้ไม่ปล่อยนะครับอันนี้ขวานกระเป๋าถุงเงินนะครับไม่ปล่อยนะครับอันนี้ขวานกระเป๋าถุงเงินผมนะครับอันนี้กาฝากนะครับ ผ้ายันหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็มีตังด้วยนะครับก็เป็นอันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อคุณนะครับรุ่นเสาห้านะครับรุ่นเสาห้านะครับรุ่นเสาห้าคุณพันล้านนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ไอตัวไอ องค์นี้เป็นผมเคยใส่มาก่อนแล้วนะครับองค์นี้เป็นน้ำพญานะครับ องค์นี้เป็นกาฝากร้อยแปดนะครับกาฝากร้อยแปดนะครับ อันนี้นะครับกาฝากถ้าใครของผมเน้นเน้นเมตตามหานิยมเรียกโชคลาภนะครับ อ่าพระที่ผมอันนี้ผม อันนี้พระพวกเนี้ยพระอ่าองค์พระเหล่านี้อันนี้สมเด็จนะครับผมเคยใส่มาก่อนแล้วนะครับอยู่กับผมมาสิบปีผมต้องการปล่อยแล้วนะครับอันนี้พระสังกระจายนะครับพระ